ตอนนี้นะคะพี่อีฟก็ได้มาแล้วค่ะครีมบอลดับเบิลครันช์นะคะนี่ หน้าตามันก็น่ากินนะด้านบนพี่อีฟก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะมันจะมีสีแดงๆอ่ะ กับสีเขียวๆนะคะราดอยู่เห็นปะแล้วก็
ด้านล่างนะคะ ถ้าสังเกตดีๆ เหมือนจะเป็นข้าวโพดนะ ไม่ใช่ข้าวโพดนะคะ มันจะเป็นคล้ายๆกับ เหมือนเป็นแบบขนมปังหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะ <laughs> โดยรวมนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ราคาหนึ่งก้อนนี้นะคะ นี่ยี่สิบเก้าบาทนะคะ ตอนนี้พี่อีจะชิมแล้วนะคะ รสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะ นี่ ไอ้ตรงแดงๆมันก็ไม่มีรสชาตินะ มีความรู้สึกลองกินเขียวๆนะ คล้ายๆกับแบบต้นคริสต์มาสบ้างเขียวๆแดงๆ อืม แดงๆเขียวๆอะค่ะ มันเป็นเหมือนกับเกล็ดน้ำตาลนะคะเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากเลย อืม อร่อยอะชอบ เนี่ยค่ะเขียวๆแดงๆเนี่ยค่ะ มันจะเป็นคล้ายๆกับเกล็ดน้ำตาลนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆรสชาติเป็นผลไม้ผลไม้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามากินตรงก้นก้นแก้วบ้างนะคะ มันจะเป็นแบบอย่างนี้นะ ก้นแก้ว ก้นแก้วมันจะเป็นเหลืองๆนะที่ไม่แน่ใจว่าเป็นขนมปังหรือเปล่านะ อืมไอ้เหลืองๆนะคะ มันคล้ายๆกับซีเรียลอบกรอบนะคะ ก็คล้ายๆขนมปังนะ แต่มันอร่อยอ่ะ มันมันเข้ากับไอ้เขียวๆแดงๆ <laughs> ที่มันโรยหน้าไอติมมากเลยค่ะ อืม อร่อยมาก โดยส่วนตัวนะคะ พี่อีฟเนี่ยอุดหนุนไอศกรีมของ KFC เนี่ยบ่อยมาก ครั้งนี้เป็นครั้งที่พี่อีฟชอบที่สุดนะ เพราะว่ามันด้านบนมันก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วด้านล่างมันก็จะมีเป็นคล้ายๆขนมปังนะคะ กินแล้วไม่เลี่ยน ในราคา ยี่สิบเก้า บาทก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อค่ะ ถ้าใครอยากกินนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะ